สวัสดีค่ะ ข่าว WG Cable ลพบุรีค่ะ รายงานข่าวประจำวันอังคารที่ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ วันนี้สถานการณ์โควิดค่ะ มีผู้ติดเชื้อลดลงนะคะ พร้อมกับข่าวที่น่าสนใจโดยเฉพาะการช่วยเหลือผู้ที่ยังประสบภัยน้ำท่วมนะคะ อีกสักครู่หนึ่งกลับมาติดตามค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเข้าสู่การรายงานข่าวแรกเป็นเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีนะคะผู้ป่วยลดลงค่ะ สถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีในช่วงวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะก็นับว่าเป็นสถิติที่ น่าจะ ทำให้หลายคนได้ดีใจขึ้นมานิดนึงเพราะว่ามีผู้ติดเชื้อ 24 รายนะคะซึ่งเป็นผู้ป่วยยืนยันสะสมก็คือ 16,002 ราย หายป่วยแล้วนะคะ 13,893 ราย รักษาตัวอยู่ที่ 1,894 ราย สำหรับผู้ติดเชื้อนั้นจากต่างจังหวัดไม่พบเชื้อนะคะไม่พบในส่วนของผู้ที่มาจากต่างจังหวัด แต่ถ้าเป็นในส่วนของจังหวัดลพบุรีแล้วพบผู้ติดเชื้อ 16 ราย และจากสถานที่กักกัน 8 รายนะคะจำนวน 24 รายในวันนี้ที่มีผู้ติดเชื้อพบผู้ติดเชื้อถือว่าเป็นสถิติที่น่าพอใจพอสมควรเลยทีเดียวแต่กาดต้องไม่ตกต้องชกตลอดค่ะแล้วที่ดีไปกว่านั้นก็คือว่าไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มสำหรับในวันที่ 18 ตุลาคมนะคะ ในห่วงนี้เรื่องของสถานการณ์โควิดถึงแม้ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อจะลดลงก็ตามแต่กาดต้องไม่ตกต้องยก ในเรื่องของการป้องกันตัวให้เป็นระดับที่เราจะต้องป้องกันให้ตลอด ล้างมือให้สะอาดค่ะล้างมือบ่อยหน่อยนะคะใช้เจลแอลกอฮอล์สเปรย์แอลกอฮอล์ถ้าไม่มั่นใจ เลี่ยงการล้วงแคะแกะเกาตาจมูกและปากเพื่อไม่ให้สื่อนำเชื้อไวรัสโควิด -19 เข้าสู่ร่างกายค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและสำหรับข่าวนี้นะคะกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษค่ะจัดกำลังพลจิตอาสาฟื้นฟูทำความสะอาดโรงเรียนหลังน้ำลดที่บ้านหนองไทรขาวอำเภอบ้านหมี่ค่ะ พันเอกนันทภพชัยสงฆ์ผู้บังคับกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีนำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจของหน่วยกว่า 30 นาย ร่วมกับคณะครูอาจารย์โรงเรียนบ้านสะเตยนำรถยนต์บรรทุกน้ำของหน่วยขนาด 10,000 ลิตรจำนวน 1 คันและรถยนต์บรรทุกน้ำขนาด 6,000 ลิตรจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองทรายขาวจำนวน 1 คันร่วมกันทำความสะอาดฉีดล้างดินโคลนและเก็บกวาดทำความสะอาดขจัดคราบน้ำบริเวณโดยรอบอาคารเรียนห้องประชุมและโรงอาหารพร้อมทั้งเคลื่อนย้ายจัดระเบียบสิ่งของเพื่อเป็นการฟื้นฟูสถานที่ของโรงเรียนบ้านสะเตยตำบลหนองทรายขาวอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีซึ่งเคยได้รับความเสียหายจากอุทกภัยอันเกิดจากอิทธิพลของพายุเตี้ยนหมู่ที่ผ่านมา ซึ่งขณะนี้ระดับน้ำได้ลดลงจนเกือบเข้าสู่สภาวะปกติแล้วเหลือเพียงบางส่วนเล็กน้อยที่ยังมีน้ำท่วมขังอยู่ซึ่งหน่วยจะพิจารณาจัดกำลังพลเข้าให้การช่วยเหลือในโอกาสต่อไป พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ คุณผู้ชมคะและสำหรับข่าวนี้นะคะคณะกรรมการสมาชิกวุฒิสภาได้ลงพื้นที่ค่ะมอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
นะครับสูบน้ำนะครับตั้งแต่
คณะกรรมการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคกลางนะคะซึ่งนำโดยนายวิทยาผิวผ่องรองประธานกรรมการคนที่1เดินทางมามอบถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยณที่ว่าการอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีจำนวน200ชุดซึ่งมีผู้แทนจากองค์การบริหารส่วนตำบลและผู้นำชุมชนในพื้นที่เป็นผู้แทนรับมอบ โดยมีนายธีรเมธเทพวิชัยศิลปกุล นายอำเภอบ้านหมี่สรุปสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่อำเภอบ้านหมี่ซึ่งได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกหนักมากในพื้นที่และมวลน้ำที่ไหลจากอำเภอด้านทิศเหนือทำให้เกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่ 11 ตำบล 73 หมู่บ้าน โดยทางอำเภอได้มีการประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยรับทราบและในขณะที่เกิดอุทกภัยก็ได้ระดมสรรพกำลังทั้งเครื่องมืออุปกรณ์และเจ้าหน้าที่ จากทุกภาคส่วนเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบทันที นายวิทยาผิวผ่องกล่าวว่าอยากฝากให้ทางอำเภอมีการคำนวณและคาดการณ์สถานการณ์น้ำอย่างละเอียดโดยใช้ข้อมูลสภาพแวดล้อมปริมาณฝนและปัจจัยแวดล้อมอื่นๆมาประกอบเพื่อให้เกิดความแม่นยำสามารถแจ้งเตือนให้ประชาชนทราบอย่างทันท่วงทีพร้อมทั้งชี้แนะว่าควรมีการกำหนดแผนเผชิญเหตุในพื้นที่และแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบและประสานงานให้ชัดเจนเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนในการปฏิบัติซึ่งจะทำให้การเข้าช่วยเหลือประชาชนทำได้อย่างรวดเร็วและเกิดผลกระทบและมีความเสียหายน้อยที่สุด สำหรับพื้นที่อำเภอบ้านหมี่มีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ 11 ตำบล 73 หมู่บ้าน โดยมีพื้นที่กลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว 3 ตำบล 24 หมู่บ้าน พื้นที่ที่ยังมีน้ำท่วมขังอยู่อีก 8 ตำบล 49 หมู่บ้าน และมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักจากอิทธิพลของพายุคมปาซุซึ่งเป็นน้ำที่เข้าท่วมรอบที่ 2 ก็คือตำบลดงพลับและตำบลบางกะพี ระดับน้ำท่วมขัง 10-50 เซนติเมตรโดยในวันที่ 4 พฤศจิกายนนี้ ทางอำเภอจะมีการประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติเพื่อสรุปความเสียหายเสนอต่อจังหวัดและในระยะต่อไปก็จะมีการระดมจิตอาสาเพื่อร่วมกันฟื้นฟูสภาพแวดล้อมสิ่งสาธารณประโยชน์ต่างๆพร้อมทั้งจะมีการถอดบทเรียนเพื่อวางแนวทางในการดำเนินการในระยะยาวต่อไป
นะครับสูบน้ำนะครับตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาที่ผ่านมานะครับและจากน้ำก็เข้าสู่ปกติเรือนนะครับซึ่งเป็นบ้านที่ปลูกอยู่ในที่ค่อนข้างจะเป็นที่ลุ่มต่ำทุกหลังคาเรือนทุกกรณีทุกด้าน นะครับก็คือตั้งล้มแบบ
ตรงนี้นะครับ คนที่ไปมาถึงตรงนี้นะครับมาเป็นสมาชิก ตรงนี้นะครับมีท่าน แล้วมาถึงเมื่อไหร่ แต่ในระบบเนี่ยถ้าเราลงไปใส่ใจในรายละเอียดนะครับสามารถคำนวณได้เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันไปไกลมาก นะครับ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
แล้วก็สองก็คือเดิมจะปล่อยไว้ให้เราตรงไอ้มโนรมเราก็ไปขออีก2 วันขอให้เราเร่งสูบแล้วก็รับ
ค่ะคุณผู้ชมคะ ทั้งหมดคือรายละเอียดของข่าวจากทีมข่าว WG Cable ลพบุรีนะคะต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยค่ะที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมานะคะการรายงานข่าวของเราวันนี้หมดเวลาลงแล้วคุณ Narongsuk พานังกาบบรรณาธิการข่าวชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขออำลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไป สวัสดีค่ะ